ทุกคน กว่าเราจะเจอร้านเยลโล่เยลลู่เนี่ยนะฮะ ยากเย็นแสนเข็ญมากชื่อดังในตำนานตรงข้ามกับนิมมานวันค่ะ นะฮะนิมมานที่หนึ่งซอยที่หนึ่งเลยตรงนี้ฮะปากซอยจะมีป้อมยาม ถ้าเกิดใครหาไม่เจอเนี่ยฮะนิมมานวันอยู่ตรงนู้นนะฮะเป็นอาคารนะฮะเราก็จะมีกาดแอลกาดทุกเย็นแต่เราพักอยู่ที่สเตย์เอ่อเรโฮสเทลนี่จ้ะเราขนเราขนเยลโล่เป็นช็อกโกแลต Fat Boy นะครับ Pinky Soy Milk นะฮะเนี่ยสี่สามเมนูเดี๋ยวไปนั่งชิมกันนะทุกคนเป็น signature ของที่นี่อุ้ยดูรถติดสิทุกคนนะฮะมานิมมานนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เรานอนหิมนิมมานฮะ นอนนิมอ๋อเราข้ามถนนโดยที่แบบว่าอาจหาญมากๆทุกคนว้ายตายแล้วทุกคน รถฮะ รถอย่าเฉี่ยวเรานะฮะ รถ ลุ้นกันนะฮะทุกคนว้าย ทุกคนนี่หน้าวันนิมมานนะฮะคึกคักมากเดี๋ยวเราจะรีบข้ามค่ะทุกคนเว้ยเรารอดแล้วทุกคนนี่รถแดงนะฮะทำงานไม่หยุดหย่อนนะฮะอันนี้วันนิมมานแต่เรากำลังจะเดินกลับที่พัก นะฮะเร โฮสเทลทุกคน นะฮะเพราะว่าเย็นลู่เนี่ยเขาปิดเปิดตั้งแต่แปดโมงถึงทุ่มอ่ะเขาสมควรจะไปพักแล้วทุกคนแต่ว่าอาคารวันนิมมานซอยหนึ่งเนี่ยนะฮะ ก็จะมีเดี๋ยวเราพาไปดูก่อนจะกลับเรโฮสเทลเรามาดูกาดนิดหนึ่งลูก นี่ฮะ กาด เห็นไหม นี่ ก็จะเป็นแนวแบบล้านนา นี่หาน้ำเต้าปลูปลา แมวนะฮะ คุณครับ นี่ฮะ นะฮะทุกคนใครสนใจนะฮะ ใครสนใจตามนี้เลยฮะทุกคน ลูกไม้มงคลนะฮะทุกคนเป็น มีน้ำเต้าสะบ้าฝางสำโรงมะค่าลูกตีนเป็ดหมากหางกระรอกอะทุกคนสวยงามมากๆเลย นะฮะอยู่ที่วันนิมมานนะฮะ เนี่ยฮะ นะฮะ นี่ฮะ ส่งเสริมกันนะฮะสิ่งที่ดีงามทุกคน เนี่ยยาวไปถึงนู้นเลยทุกคน นะฮะ แต่เรายังไม่ได้เข้าไปซอยข้างในหนึ่งนะถ้าเป็นร้านของร้านขายของเดี๋ยวเราไป นั่งที่ เรโฮสเทลดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะละลายหมดนะฮะเครื่องดงเครื่องดื่มจาก ที่เรา เออ เป็นครั้งแรกที่เยลลู่นะฮะซึ่งดังมากเป็นคาเฟ่ที่ดังมากเขาบอกว่าเครื่องดงเครื่องดื่มนะฮะ แบบเขาเรียกว่าอะไรกาแฟสด กาแฟคั่วเองอะนะฮะนี่ฮะ ไม่อยากจะเห็นป้ายหาเสียงอีพวกนี้ฮะรำคาญนะหาเสียงทีหนึ่งก็หลอกลวงประชาชนเราไม่อยากนะฮะ เราอยากเห็นเอ่อนักการเมืองที่จริงใจเลือกคนดีนะฮะทุกคนเลือกตั้งครั้งนี้มันไม่ได้แค่ปากท้องของเรานะเราเลือกพรรคที่เอ่อเรียกว่าอะไร ทำประโยชน์กับประเทศชาติด้วยนะไม่ใช่เห็นแก่ตัวว่าหาปากท้องอย่างเดียวต้องคำนึงถึงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็ประชาชนด้วยอย่าอ้างความเห็นแก่ตัวหาเสียงแล้วเราไปเลือกนะฮะพรรคที่ไม่ดีที่โกงชาติไม่เอานะอันนี้เราพูดกันตรงๆนะบอกว่าเป็นวิทยาทานทุกคน อันนี้ซอย ซอยสามแล้วค่ะทุกคน นี่นิมมานซอยสามทุกคน นี่ฮะ เราก็จะเดินไป ซอยห้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็จะถึง นะฮะ ก็จะถึง เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาใหม่ เราจะมาใหม่ทุกคน จะกลับมาใหม่ กลับมาซื้อไอ้นั่นมาฝากน้อย ซื้อ เย็นลู น้อยๆนี่ฮะ เอ๊ะ เขาเรียก อะไรเว้ยเนี่ยฮะเราเข้านิมมานห้าตรงนี้จะมีร้านสุขใจนะฮะ สุขใจคาเฟ่เปิดภาคค่ำแต่ว่าเย็นลู่เปิดภาคเช้าแปดโมงถึงทุ่มนะฮะเดี๋ยวจะไปนั่งกันตรงระเบียงทุกคนนี่ฮะเรโฮสเทลเป็นโฮสเทลที่ดีที่สุดอีกแห่งหนึ่งนะฮะในเชียงใหม่ในแล้วก็ที่สุดในย่านนี้ นะฮะ เลิศมากน่านอนมากเตียงนุ่มมากแอร์เย็นมากมีผ้าเช็ดตัวให้ด้วยนะฮะ เพราะว่าทุกที่มันก็ต้องมีไหมเออ ใช่ไหม หรือบางที่ไม่มีอันนี้เราไม่พูดนะฮะ อันนี้ซอยห้าจ้ะทุกคนตอนเรามาเราเข้าทางนู้นไง นะฮะ เราเข้าทางนู้นเพราะเราเดินมาจากเอ่อช้างเผือกถูกไหมฮะ อุ้ยเมมจะเต็มแล้วทุกคนเดี๋ยวมันโพสต์ติดเท่านี้ก่อนนะมันจะตัดแล้วทุกคนถึงแล้วเรค่ะเรโฮสเทลซ้ายมือนี้เลยค่ะนั่งตรงระเบียงนะฮะทุกคนเดี๋ยวต่อ อี พี หน้าจ้าทุกคน นี่นะฮะฉะนั้นเนี่ยเรามาเนี่ยอย่าหลงนะหัวท้ายเข้าทางหัวหรือท้ายก็นี่ฮะเร โฮสเทลตรงระเบียงนี้เดี๋ยวเสร็จเราเรานั่งตรงนี้ดื่ม เยลโล่ทุกคนอ่ามาแล้ว